สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ออจะพามาชมบรรยากาศในการทำงานของเรานะคะ วันนี้เราได้มาขึ้นงานที่ อำเภอพบพระนะคะทุกคน แล้วบรรยากาศก็จะสวยงามมากค่ะ อย่างที่ถ่ายให้ดูเป็นช่วงๆนะคะทุกคน พอมาถึงนะคะ บรรยากาศก็ดีมากก็เลยพานางแมวป่าลงมาเล่นค่ะ ลงมากินหญ้าแล้วก็จับแมงปอค่ะทุกคน นางก็สนุกสนานมากค่ะ ดูนางมีความสุขมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าปกตินางจะอยู่แต่บนรถนะคะ ทุกคนไม่ค่อยได้มีโอกาสพาน้องลงมาข้างล่างค่ะ เพราะว่าพาน้องลงมาข้างล่างทีไรนะคะ น้องก็จะเหนื่อยง่ายค่ะ แล้วก็จะแป๊บๆเดียวก็อยากจะขึ้นแต่รถแล้วค่ะทุกคน แล้วก็อยากขึ้นรถแล้วค่ะให้ขึ้นรถค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะทุกคน พอไปเล่นมาแล้วก็เหนื่อยแบบนี้เลยค่ะทุกคน น้องเป็นแมวที่เหนื่อยง่ายค่ะ ลงไปข้างล่างไม่กี่นาทีนางก็ร้องขึ้นรถแล้วค่ะทุกคน สงสัยนางจะติดรถเพราะว่านางอยู่แต่บนรถตั้งแต่เล็กๆอะค่ะทุกคนตั้งแต่ เล็กๆตัวเท่าฝ่ามือเลยค่ะ แล้วเราก็เดินทางต่อนะคะทุกคน เราก็มาแวะทานก๋วยเตี๋ยวที่ข้างทางนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆค่ะที่อยู่ข้างทางนะคะทุกคน ร้านนี้ก็ดูสะอาดสะอ้านค่ะ น่ากินค่ะ เพราะว่าเครื่องปรุงอะไรก็สะอาดดีค่ะทุกคน แล้วก็จัดร้านแบบสวยสวยอยู่ค่ะทุกคน ก็จะเป็นป้านะคะทุกคน แล้วเรากินอิ่มแล้วเราก็เดินทางกันต่อเลยค่ะ มาที่ด่านชั่งน้ำหนักนะคะ นี่เป็นด่านชั่งน้ำหนักที่กำแพงเพชรนะคะ ทุกคน ใหญ่โตมโหฬารมากค่ะ แล้วก็เขาจะมีลานจอดรถด้วยนะคะ ทุกคน ลานจอดรถก็กว้างขวางมากเลยค่ะสำหรับรถใหญ่นะคะ สะดวกสบายมากค่ะทุกคน แล้วก็ห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะคะ ทุกคน อันนี้เราก็มาชั่งน้ำหนักนะคะ ทุกคน น้ำหนักเราไม่เกินเราก็ผ่านได้นะคะ ผ่านไปเลย แล้วเราก็จะไปหาที่จอดกันค่ะทุกคน จอดพักสักแป๊บนึงค่ะ แล้วก็ค่อยเดินทางกันต่อนะคะ ทุกคน เราก็จะมาแวะแบบทำโน่นทำนี่อาบน้ำอาบท่านะคะ นี่เลยค่ะ พี่ใหญ่เขาก็จอดเรียงรายกันเยอะมากเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะทุกคนแบบสะอาดสะอ้านมากค่ะ ดูยังไงก็สะอาดสบายตาค่ะ แล้วช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณ6 โมงเย็นนะคะ ทุกคนพระอาทิตย์กำลังตกดินค่ะ บรรยากาศก็กำลังดีเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะทุกคนพระอาทิตย์สวยมากเลยค่ะ ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ ช่วงพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ กว้างขวางมากค่ะบอกเลยสะดวกสบายแล้วก็สะอาดสะอ้านค่ะ น่ามาจอดนอนมากเลยค่ะทุกคน ถ้าใครผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็สามารถมาจอดนอนได้นะคะทุกคน แล้วเราก็เดินทางกันต่อแล้วนะคะ แล้วก็มาแวะที่ปั๊มปตทค่ะ แล้วก็พานางแมวป่าลงมาข้างล่างเช่นเคยค่ะทุกคน วันนี้พามาบ่อยหน่อย2รอบค่ะ ปกติน้องจะไม่ค่อยได้ลงจากรถค่ะทุกคน เพราะว่าเวลามันไม่อำนวยนะคะ บางที่บางช่วงไปที่ไหนก็ไม่สามารถเอาน้องลงมาข้างล่างได้นะคะทุกคน ตรงไหนที่มันสะดวกสบายแล้วก็รู้สึกสะอาดหูสะอาดตาหรือว่าอะไร